ครับ วันนี้พวกเราจะมาสอนการ offset งานนะครับผม
อันดับแรกนะครับเรา เข้า home ก่อนนะครับ อันนี้สังเกตอันนี้นะครับ ถ้าไฟขึ้นแสดงว่าเข้า home เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาที่ โหมดแฮนด์มือนะครับ ปั๊บ แล้วก็มากดตัวนี้นะครับโพสครับโพส ให้มันขึ้นคำว่า relative นะครับผม เท่านี้เราก็ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาใช้แฮนด์หมุนนะครับ เริ่มหมุนทำการเซตงานเลยนะครับผม
หัวแล้ว
ดูหน่อยดูหน่อย ครับ ดูหน่อยยังไม่เสร็จครับ
งั้นใส่คะแนนให้ผมเลย
ได้แล้ว ยัง
ต้องอธิบาย พอเราได้มาแล้วครับ เราก็มากดตัวนี้นะครับ X นะครับ สังเกตมันจะขึ้นตัวกระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ origin แล้วก็ X ถัดไปนะครับผม ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ดูหน่อย
นะครับอันนี้เราก็ มากด X อีกทีนึงนะครับ ให้มันเป็นกระพริบแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ origin เหมือนเดิมครับผม แล้วก็จะเป็นศูนย์อันนี้ x เราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเซตแกน y นะครับ หารสองหารสอง เมื่อกี้เท่าไหร่วะ เรามันก็ยังหนึ่งสองสามเนี่ยครับเราก็หารสองครับ เซตค่าหารสองแล้วก็กด x อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ origin เซตศูนย์อีกทีหนึ่งครับผม อันนี้แกน x เราก็เซตได้แล้วนะครับเหลือแกน y กับแกน z นะครับ
ไปฝากด่านไปเข้าหนึ่งเขาก็มา
ครับอันนี้เราก็มากดที่ Y ครับ มันก็กระพริบเหมือนกันครับผม แล้วก็ Origin ครับ อันนี้ได้ 16.5 อันนี้มันได้ค่า 16.5 ครับ แล้วก็หมุนกลับมาครับ หาร 2 ครับผม มันก็จะเหลือ 28.25 นะครับ นี่เราเซต Y เสร็จแล้วก็ Origin นะครับผม Y แล้วก็ Origin ครับ แค่นี้เราก็เซต x y เสร็จแล้วนะครับผม ครับ ต่อไปเราจะมาเซตแกน Z กันนะครับ นะครับ พอได้ค่าเสร็จแล้วเราก็จะมาที่ Offset ครับผม เราก็จะใส่ค่านี้นะครับ ค่าจริงลงไปแทนค่าปลอมตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็กด Input นะครับ ค่าวันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นค่าเดียวกันกับตัวนี้นะครับผม ต่อไปเราก็จะเซตเสร็จแล้วครับ เออว่าเป็นวะ เดี๋ยวมาที่เก่าแล้วดูแล้ว ครับต่อไปเราก็จะมาดูที่ อันนี้ให้มันเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับผม ครับแล้วก็ไปหน้า Offset เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่ Work นะครับผม เพื่อจะไปใส่ค่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ x 0 จุดแล้วก็มีส่วนครับ เพื่อจะให้ค่าตรงนี้มันเปลี่ยนนะครับผม นะครับค่ามันเปลี่ยนแล้วครับแล้วก็ y ครับผม y 0 จุดแล้วก็มีส่วนครับ ค่ามันก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม ครับ ท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแกน x y z ครับผม
ครับเลย
กลุ่มพวกผมก็ขอจบการนำเสนอการเซต Offset งานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ